และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอ รอคอย ถูกแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับฉายาของ ronnie o'sullivan นักสนุกเกอร์ที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน กับฉายา The Rocket ฉายา The Rocket มาจากสไตล์การเล่นของ ronnie o'sullivan ที่เข้าเบรกได้อย่างรวดเร็วและเนียนตา บวกกับความแม่นยำและการเดินขาวที่เหมือนกับใช้มือมาจับวาง
Now, Mr. Brown, come off the side cushion, nudge the red. Super.
ronnie ขึ้นชื่อในการแทงเข้าเบรกที่ใช้เวลาน้อยมากๆ ตัวอย่างเช่นในปี 1997 เขาทำลายสถิติด้วยการทำ maximum break 147 แต้ม ภายในเวลาเพียง 5 นาที 8 วินาที แล้วเพื่อนๆคิดว่าจรวดที่ไหนมันจะเร็วขนาดนี้ล่ะครับ ด้วยทักษะที่เหนือชั้น และความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ ผู้คนจึงตั้งฉายานี้ให้กับเขา The Rocket
He's potted it.
แล้วเพื่อนๆชอบช็อตไหนของ ronnie o'sullivan ลองคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างสิครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกเกอร์มันๆแบบนี้ที่